สวัสดีครับผม สวัสดีพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วล่ะ เดี๋ยวดูเลยแก โอ้ ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงกว่าแล้วครับผม 3 โมง 50 3 โมง 45 แล้วครับผม เอ้ย 3 โมง 50 59 นะครับผม สวัสดียามเย็นๆครับ วันนี้อยู่ที่สวนพุทรานะครับผม อยู่ที่สวนพุทราอีกที่หนึ่งนะครับผม วันนี้ก็นะครับผม วันนี้ก็มาดูมดนะครับ ในสวนพุทรารวมถึงเอาข่าด้วยครับผม ข่ามาปลูกวันนี้ วันนี้เอาข่ามาปลูกนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ งวดก่อนก็เอาตะไคร้มาปลูกนะครับ งวดนี้เอาข่ามาปลูกนะครับ โอเค เผื่อได้กินนะครับ ข่ามาปลูก ตะไคร้มาปลูก พริกมาปลูกครับ ในสวนพุทรานะครับ เผื่อพุทราจะออกลูก ก็ใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับผม เผื่อเราจะเอาผลผลิตนะครับ เนาะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเป็นลูกเราก็เด็ดทิ้งก่อนครับผม เรายังไม่เอานะครับผม อากาศวันนี้รู้สึกร้อนนะฮะ ก็ไม่ร้อนมาก ถ้าอยู่ในร่มมันเย็นเลยครับ แต่ถ้าอยู่นอกข้างเนี้ย ก็จะแดดหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถือว่าร้อนมากนี่ครับ นี่ก็สวนพุทรา แล้วก็เอาพวกขี้วัวนะครับ วางเป็นจุดๆๆไว้ วันไหนที่เราจะใส่ขี้วัวเราก็แกะถุงนะครับ ขุดดินนะครับ แล้วก็เอาลงกบไปเลยนะครับผม ใส่เป็นเยอะๆไปเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป วันนี้จะมาดูมดนะครับผม มดขึ้นเมื่อวาน มารดน้ำมดขึ้น แล้วก็มาตัดยอดตัวที่เขาตอนไว้ครับ ข้างล่างตรงรากก็จะเป็นพุทราป่า พุทราป่า ในนี้ก็จะมีพุทรานมสดนะครับผม พุทราแดงอินเดียนะครับผม แล้วก็พุทราสามรสนะครับ ปลูกรวมๆกันนะครับผม ก็สักพักหนึ่งก็น่าอีกประมาณปีหน้าว่าจะเอาไว้เอาผลผลิตนะครับผม ปีนี้ไม่เอานะครับ ก็ประมาณปลายๆปีครับ ก็น่าจะเอาไว้เอาลูก เอาไว้ผลผลิต ตอนนี้ก็เลี้ยงลำต้นไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในร่มนะครับ ในกระท่อมที่เราทำไว้นะครับผม กระท่อมตัวนี้ที่เราทำไว้ เอาไว้หลบแดดหลบฝนได้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูในสวนพุทรากันดีกว่านะครับผม โอเค ไปกันเลยครับผม ไป โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เนี่ยฮะ ลักษณะของต้นพุทราที่เราปลูกไว้นะครับผม ก็โตอยู่พอสมควร แต่เบื้องต้นเนี่ยฮะ ผมเอาฟางนะครับผมกลบตรงผืน กลบตรงโคนๆ ก็จะมีไก่มาเขี่ยออกนะครับผม แต่ผมว่าถ้าคิดในแง่ดีก็ดีอย่างหนึ่งนะ ไก่มาเขี่ยนี่ก็คือเขาจะเรียกอะไรอะ พรวนดินให้ด้วย คิดง่ายๆฮะ คิดในแง่ดีนะครับผม มาดูต้นนี้ครับทีนี้ ต้นนี้นะครับผมจะมาตัดนะครับผม นี่ ตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยจะเป็นพุทราป่านะครับผมส่วนเนี้ยน่าจะเป็นต้นนี้น่าจะเป็นสามรส นะครับอันนี้พุทราป่านะครับสีจะแตกต่างฮะก็เราก็จะตัดทิ้ง นะครับพวกนี้ นี่ฮะ ก็จะตัดทิ้งนะครับ แล้วก็ดูว่ามีแมลงมาหรือเปล่าครับผม เนี่ยใบจะสร้อยลักษณะเนี่ยแมลงเข้ามากินกลางคืนนะครับผม เราก็ไม่เห็นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็เดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนต้นนี้ เนี่ยฮะ จะมีมดนะครับผม เห็นมดไหมฮะมดแดงมากินน้ำหวานนะครับผม มดมากินน้ำหวานนะครับผม มดเยอะครับมากินน้ำหวานเนื่องจากตอนนี้ออกดอกนะครับออกดอกแล้วก็ติดลูกบ้างแล้วก็มีครับเนี่ย ลักษณะเนี้ยจะติดลูกเดี๋ยวเราก็เด็ดทิ้งนะครับผม ก็จะไม่เก็บไว้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะครับผม ต้นพริกตรงเนี้ยไก่ก็เกือบทุกต้นนะฮะจะมีไก่มาเขี่ย เกือบทุกต้นจะมีไก่มาเขี่ยนะครับผม ส่วนต้นนี้ ก็ไม่มีนะครับผม ไม่มีมด บางทีก็จะมีตัวหนอนครับหนอนม้วนใบครับผมมากินใบแล้วก็ม้วน นะครับผม เราก็จะกำจัดถ้าเราเจอนะครับผม ต้นพุทรานะครับผมในสวนของเรา นี่ก็จะมีแมลงนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับ แมลงตัวเล็กๆนะครับ นะฮะไม่ได้ซูมให้ดู นะครับ นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นพุทรานมสดนะครับใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยพุทรานมสด นะครับ นี่ก็ใบสร้อยเลยฮะ แต่ใบก็ขึ้นใหม่เรื่อยนะครับผม โอเคนะครับผม เราก็เดินดูไปเรื่อยๆครับ พุทรา นะครับ ก็จะมีมดมากินเรื่อยเนี่ยฮะ มด เนี่ยฮะ มด ดูดิ เนี่ยฮะมด แดงไฟเนี่ยฮะมากิน เดี๋ยวจะจัดการซะหน่อยแต่เบื้องต้น เดินดูเรื่อยๆครับผมวันนี้ เพียบเลยเกือบทุกต้นหรือเปล่า น่าจะไม่มี โอเคครับ เดี๋ยวไปดูว่ายายแอมทำอะไรครับวันนี้ ต้นพุทราเรา เจอไก่เขี่ยเต็มเลยครับ ไก่เขี่ยเต็มเลยวันนี้ครับอยู่สวนพุทรานะครับผม เราก็หาดูนะเราเจอแล้วฮะ เจอต้นที่เขาตอนปักตอนกิ่งตอนชำกิ่งกับ พุทราป่าครับเราก็จะตัดทิ้งอย่างเงี้ยฮะ ตัดไปแล้วนะครับ กล้องไม่โฟกัสเลยครับ โอเคนะครับผม ก็จะตัดเรื่อยฮะจะเจอก็จะตัดเรื่อยนะครับ พุทรา วันนี้เราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ด้วยครับ นี่ปุ๋ยของเราแล้วก็ ใบ เรียกใบอะไร ใบหูกวางไม่น่าใช่ เรียกใบนะลืมละ ใบก้ามปูนะครับ เอามาใส่ด้วยใส่โคน ที่เราตัดทิ้งนี่ก็คือเนี่ยฮะ ที่เราตัดทิ้งเนี่ย ยอดตัดทิ้งเพราะว่าเป็นใบเป็นราสนิมก็เลยต้องตัดทิ้งนะครับแล้วก็ปุ๋ยมาใส่นะครับ ให้มันแตกยอดใหม่ นะครับผม ส่วนคนนี้ก็คือยายแอมครับ เจ้าของกิจการครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยายแอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยจังเลยค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมครับ ผมว่าจะหาเปมาให้ยายแอมอยู่นะครับ เจ้าของกิจการสวนพุทราครับ ต้นนี้ก็พุทรา ต้นนี้ก็ล้อมไว้ฮะ นี่ฮะ อันนี้เขาเรียกใบเป็นสนิมป่ะแม่แม่ เอาเบิ่งนู้ นี่ ใบจะออกสีแดงๆเหลืองๆนี่ไม่เขียวเลยนี่ นี่ไง ดูเมื่อวานนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม โอเคนะครับ อันนี้พันธุ์อะไรนี่พุทรานี่ สามรสหรือนมสด
นมสด
อันนี้พุทรานมสดใบใหญ่ๆนะครับผม โอเคครับ งั้นผมขอตัวทำกิจกรรมก่อนวันนี้จะเอาข่ามาปลูกด้วยครับแล้วก็ เอาฟางกบเข้าที่เดิมแล้วก็จะรดน้ำนะครับผม หาตัดยอดตัดกิ่ง พุทรานะครับผม ที่เป็นกิ่งจาก ต้นพุทราป่านะครับต้นปักชำนะฮะ ของพุทรา นี่ฮะเจออีกแล้ว แต่เป็นเล็กๆนะครับเล็กๆเราก็ตัดนะครับผม ตัดทิ้ง นี่ ตัดเลย เล็กๆเราก็ตัดทิ้งนะครับผม โอเคครับผม ก็ทำกิจกรรมวันนี้ก่อนนะครับผม จัดการพวกมดที่มันตอม กิน น้ำหวานของเกสร ต้นพุทรานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะครับผมวันนี้
โอ้คุณแน่แท้นี่วะ
โอเคครับ วันนี้มาเจอโฟร์แมนครับ
มาเจอโฟร์แมนแล้วโฟร์แมนมาตรวจแล้วครับวันนี้
<laughs>
ถ้าฝากถึงไอ้พลด้วยถ้าไอ้พงชมก็นี่แหละคือคำโจมล่ะเนี่ย เนี่ยหิวเบียร์เหยือกอยู่นี่หิวเบียร์อันนั้นอยู่เนี่ย
ไม่ใช่นายห้อยนะ
ไม่ใช่นายห้อย
<laughs> นึกว่านายห้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่แล้วก็ห้อยผู้สาว ห้อยสาวๆเด็กๆอ้อ เพราะว่ารุ่นนี้รุ่นตานี่ต้องกิน ยาชูกำลังต้องคือเด็ก เด็กก็ต้องเด็กนักเรียนนะสะอาดสะอาดด้วย ถ้าไม่สะอาดตาไม่ชอบ ฝากถึงสาว สามโบสถ์ด้วยนะน้องน้ำล้วนจำพี่ได้ไหมตอนนี้พี่แก่แล้ว ไม่เหมือนเดิมฝากถึง <laughs> น้องลำดวนด้วยสาวบูด แค่นี้ละเดี๋ยวไปดูเด็กก่อนเด็กจะเลิกเรียนแล้วเนี่ยไปรับเด็กมาก่อน
โอเค
แค่นี้ละบ๊ายบาย
โอเคครับตอนนี้ก็ให้แยมนะครับที่บนไว้เหนื่อยๆนะครับผม ให้มาปลูกข่ายครับใช้อย่างเดียวครับ ใช้คนแก่อย่างเดียวงานนี้ ปลูกให้ดีๆนะจะได้กิน ลูกหลานเขาจะได้กินนะ มีร่มนะครับกลางร่มเนี่ย อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากฮะแต่กลางร่ม โอเคครับขออนุญาตปลูกข่าก่อนนะครับผมวันนี้เอาข่ามาปลูกงวดก่อนก็ตะไคร้มาปลูกครับแถวนี้แหละครับผม เอาไว้ให้ เพื่อให้ได้กินนะครับผมโอเคครับผมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับภารกิจยามเย็นของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ มารดน้ำต้นไม้แล้วก็ มาตัดนะครับต้นอ่อนกิ่งอ่อนของ ต้น พุทราป่านะครับผมแล้วก็มาปลูกข่านะครับผมวันนี้ บรรยากาศดีๆยามเย็นครับอากาศเย็นๆแล้วฮะ ตะวัน พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วครับผม พระอาทิตย์อยู่ตรงไหน นะครับพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคครับวันนี้ บรรยากาศดีๆครับต้นข่าแล้วก็ปลูกเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับวันนี้ ก็เดินมาเรื่อยๆพุทราแล้วก็ มีทั้งต้นสูงต้นเตี้ยนะครับมีทั้งโดนแมลงกิน โดนมด ขึ้นไปตอมน้ำหวานของเกสรต้นพุทรานะครับผม ก็จัดการไปเป็นที่เรียบร้อยนี่คือเกสรของพุทราครับดอกมันครับเดี๋ยวก็จะออกเป็นลูกนะครับผม สวัสดียามเย็นนะครับผม วันนี้ก็
เสาดำเสา น้ำตาลน่ะแล้ว
มาเจอกับโฟร์แมนนะครับ เสือปูนกาเสือ
เจ้าคือเอาเตานั้นมันแพงเตาได้โตเดิงได้
ตาเสือไม่ใช่กาเสือ นะครับ
<coughs> เตาซิงแล้ว
จบคลิปนะครับ
อะไรครับ
จบคลิปไปหน่อยครับ
โอ้ ตอนนี้กำลังบรรยากาศดีครับตอนเย็นครับ 17 นาฬิกาแล้วครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งหลาย
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ อายายเอฟสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะจบคลิปแล้วค่ะ
<laughs>